เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านที่มีโอกาสเข้ามาชม ช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูง หลายท่านทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งจะนำข้อมูล ข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสม เข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญ 25 สตางค์หรือว่าเหรียญสลึงของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีก1เหรียญ1พ.ศ.นะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้พ.ศ.นี้ มีการพูดคุยกันในกลุ่มนักสะสมนะครับว่าคาดว่าน่าจะเล่นกันอาจจะสูงถึง 20,000 บาท เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลกันนะครับ เหรียญหลายๆเหรียญที่ครูโด่งนำมาพูดมาคุยนะครับ ต้องบอกว่ามีหลายคนก็อาจจะที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมก็อาจจะ ไม่ทราบกันครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลย เหรียญ25 สตางค์นะครับจะถูกผลิตออกมามีอยู่2แบบก็คือแบบที่เป็นเนื้อทองเหลือง แล้วก็เนื้อทองแดงเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตวางดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆนะครับ เหรียญ ที่เป็น เนื้อทองเหลือง จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับส่วนที่เป็นเนื้อทองแดง จะเป็นพระเศียรใหญ่ นี่ครับผมเหรียญทองเหลืองเนี่ยมาสิ้นสุดปี 2551 นะครับแล้วก็ปี 2551 ก็มีการผลิตเพิ่มเติมนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงแบบนี้ นี่ครับผม นี่ ค่อยๆทำความเข้าใจกันนะครับแต่มีการค้นพบค้นเจอนะครับ เหรียญเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ยผลิตมาตั้งแต่ปี 51 จนถึงปี 60 แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นปีพุทธศักราชนะครับนี่ 2552 ที่เป็นเนื้อทองเหลือง โดยปกติแล้วปี 2552 จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดง แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลือง เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ 2,000 เหรียญเนี่ยที่เป็นเนื้อทองเหลืองเยอะๆลองพลิกมาดูนะครับ ถ้าไปเจอปี 2552 ที่เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วเป็นพระเศียรใหญ่ ครูโด่งบอกได้เลยนะครับ เขาเล่นกันเนี่ย 5,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ คาดว่า เนี่ยตัวเนี้ยนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญ เขาเรียกว่ามีเหรียญที่เป็นเหล็กดิบที่เป็นเนื้อทองเหลืองหลุดเข้ามาในปี 2552 นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญเนื้อทองเหลืองเยอะๆและเป็นพระเศียรใหญ่ ด้านหลังดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็นปี 2552 มีโอกาสได้เงินหลักหมื่นเลย นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งจะนำมาพูดมาบอกมากล่าวนะครับ ดูไม่ยาก เหรียญ 2552 เนื้อทองเหลือง 52 ที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เน้นย้ำ ลองดูอาจจะเป็นโชคดี คลิปนี้ EP นี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองตรวจสอบดูนะครับ อาจโชคดีเป็นของเรา คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.